สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาทำ random ให้ทุกคนนะคะ ยังไม่มีหัวข้อนะ เดี๋ยวจะลองมาเปิดสุ่มดูนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะ ด้วยไพ่สำรับนี้นะ เขาจะออกแบบการ์ตูนการ์ตูนน่ารัก น่ารักมากนะคะ อยากจะมาลองเปิดดู ก่อนอื่นก็ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ คลิปนี้จะไม่มีหัวข้อนะคะ แล้วแต่ไพ่จะเล่าเรื่องนะคะ จะบอก ขอดูตัวตนของคนที่เข้ามาหน่อยค่ะ เจ็ดไม้เท้า ทำงานเยอะ งานหนัก บางคนอาจจะ กำลังรออะไรอยู่หรือเปล่านะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ The Tower บางอย่างจบลง หรือรอการเปลี่ยนแปลง โอ้ สองดาบ Temperance นะคะ ทำไมมีแต่ไพ่การเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลย Queen of Cup ตัวตนของคนที่เข้ามาเนี้ย ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ ปิดกั้นตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองจากสังคมภายนอก หรือจากคนรอบข้างไหม เหมือนคุณ ตอนนี้ เหมือนคุณพยายามที่จะ เซฟตัวเองนะคะ จากอะไรบางอย่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เหมือนค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเอง หรืออาจจะรู้สึกอ่อนไหว นะกับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบัน รู้สึกไม่มั่นคง ไม่แน่ใจ ไม่แน่นอน หวาดกลัวนะคะ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัว อนาคตไม่แน่นอนอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะสับสนอยู่ อารมณ์แปรปรวนมากนะ แต่ก็กำลังพยายามที่จะควบคุมตัวเองนะ พยายามที่จะ สมดุลตัวเองนะคะ ไพ่ Temperance Queen of Cup ช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเป็นพิเศษไหมนะ ไม่อยากรับรู้อะไร ขอดูขยายก่อนนะคะ The Wheel of Fortune โอ้ทำไมเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ขึ้นมา3ใบแล้วเนี่ย The Wheel of Fortune Four of Pentacles 1ดาบ 8ไม้เท้า บางคนนะคะอาจจะคิดเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเนาะ การงาน วางแผนความมั่นคง การงานโยกย้าย อยากที่จะโยกย้ายหรือทำอะไร บางอย่างนะหรืออยากที่จะหางานใหม่ก็ได้นะคะ บางคน เหมือนคิดวางแผนที่อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมดีกว่า ปัจจุบัน คือบางคนปัจจุบันเนี่ยจะดีอยู่แล้วนะคะ แต่คุณรู้สึกว่า มันต้องได้กว่านี้ ต้องมากกว่านี้ อยากจะพยายามให้มากกว่านี้อะไรแบบเนี้ย บางคนเนี่ยมีแผนอยากที่จะโยกย้ายเดินทาง เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิตเนาะ หน้าที่การงานหรือขยับขยายก็ได้นะคะ เหมือนคุณอยากที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆอ่ะที่ ไม่ใช่กับสถานการณ์เดิมหรืออะไรเดิมๆ อาจจะเป็น ช่วงอารมณ์เวลาตอนนี้ก็ได้นะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเนาะ กับสถานการณ์ บางคนอาจจะรอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือแม้แต่กลัวการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ มันมีความรู้สึกแบบครึ่งๆกลางๆ ใจหนึ่งก็รู้สึกหวั่นไหว รู้สึกว่า สถานการณ์ปัจจุบันมันรู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์เหมือน วุ่นวายในใจนะคะ ค่อนข้างที่จะคิดมากคิดเยอะอ่อนไหว แต่ใจจริง ลึกๆน่ะก็อยากที่จะ เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงาน เกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทาง การพูดคุย การสื่อสาร หรือแม้แต่เปลี่ยนตัวตนของตัวเองบางอย่างไปก็ได้นะคะ เนี่ยบางคนนะ อยากจะขยับขยายปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ 1เหรียญ อยากทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มีคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมกุมมิถุนตุล คนราศีธนูนะคะ แล้วก็คนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีคนธาตุดินด้วยนะคะ มังกรพฤษภกัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่เล่าเรื่องนะคะ ไพ่อยากจะ บอกอะไร จะเล่าอะไร แรนดอมนี้เราไม่ได้มีหัวข้อนะคะ ตามที่ไพ่จะเล่าเลยนะคะ อ๋อ เมื่อกี้นี้5ถ้วย เสียใจ 7ดาบ อยู่ในช่วงที่ 5ถ้วย 7ดาบ ค่อนข้างที่จะ ปิดกั้นตัวเอง เก็บตัว เก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ คิงถือดาบ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่กับตัวเอง เสียใจกับบางเรื่องนะคะ แล้วก็รู้ด้วยนะว่าตัวเอง เหมือนจะมีสถานการณ์หรือสภาวะอารมณ์อะไรที่อาจจะไม่ค่อยดีกับตัวเอง ก็พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะ ฮึดสู้ขึ้นมานะ คิงถือดาบ ไพ่อยากบอกอะไรคะ น่ะ เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วน่ะ ทำไมอ่ะ อึดอัดเสียใจ เหนื่อย บางคนนี่อาจจะป่วยหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่ป่วย ทางด้านร่างกายก็อาจจะมี ไม่อยากจะพูดว่าเป็น <laughs> ป่วยทางอารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอารมณ์แปรปรวน หงุดหงิด น้อยใจ ไม่อยากยุ่ง ไม่อยากสนใจกับใคร โลกส่วนตัวสูงนะคะ ช่วงนี้ โอ้ ไพ่ <laughs> 5เหรียญ โอ้ บางคนนี่ป่วยจริงๆนะเนี่ย เหมือนมีอาการ ป่วยบางอย่างนะคะ เกิดขึ้น หรือแม้แต่คุณอาจจะได้รับข่าว ร้ายหรือ เรื่องราวอะไรที่เสียใจ โศกเศร้าเสียใจ หนักอกหนักใจ นะคะ ปัญหา จาก คนรักครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะ บางคนอาจจะได้ รับรู้เรื่องราวที่น่าเสียใจ หนักใจเหนื่อยใจ นะ เกี่ยวกับคนรักครอบครัวพ่อแม่หรือแม้แต่เรื่องของญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ที่อาจจะ มีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณมากๆอ่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะกับเรื่องราวของคุณ บางคนก็มีปัญหาหลายๆอย่างเนาะ รุมเร้าสุขภาพการงานการเงิน ไหนจะ เป็นห่วงครอบครัวอีกได้รับ ข่าวสารที่ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่ ป่วยไม่สบายอย่างนี้ได้นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ Eight of Pentacles คุณพยายามเข้มแข็งแหละ พยายามที่จะหาทางออก เนาะ8เหรียญ8ไม้เนี่ย พยายามเอาตัวเองไปมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคง บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการได้รับ ข่าวคราวข่าวสารที่ อาจจะ มีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณนะคะ อาจจะมีใครในบ้านที่ป่วยไม่สบาย แล้วคุณเป็นห่วงอย่างนี้ก็ได้นะคะ ญาติผู้ใหญ่ คนที่คุณรักนะ คุณ สถานการณ์ จะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ย บางคนเนี่ยจริงนะคะ Judgment มันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอนะ เรื่องนี้นะคะ มันเป็น วิบากกรรม บางคนมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ หน้าที่การงาน การเงิน ครอบครัว อะไรอย่างนี้ แล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของ คนในครอบครัวนั่นแหละ อาจจะได้ข่าว ที่น่าเสียใจ โศกเศร้าเสียใจ ญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวป่วยไม่สบาย ตอนนี้สถานการณ์ของคุณ เป็นในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ ให้ระวังสุขภาพเนาะ อยากจะให้ระวังเรื่องสุขภาพ ร่างกายนะ ความคิด พยายาม ใช้สติมากๆเนาะ เอาตัวเองไป หรือออกไปข้างนอกบ้างก็ได้นะคะ ผ่อนคลายหรือพูดคุยกับเพื่อน ระบายให้คนอื่นฟังบ้างนะ เพราะว่าค่อนข้างจะแย่อยู่นะ ทั้งแถบบนเนี่ย แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณปล่อยไม่ได้ด้วยนะ เนี่ย Judgment Judgment กับ Six of Wands นะคะ เป็นอะไรที่คุณต้อง คือเรื่องนี้อ่ะ คุณปล่อยไม่ได้อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่แนะนำให้ด้วยนะ ไพ่อยากบอกอะไรคะ Queen of Pentacles แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องนี้มันจะผ่านพ้นไปนะ คุณจะได้ รับข่าวดี ได้รับการติดต่อสื่อสาร ช่วยเหลือจาก กัลยาณมิตรเพื่อน นะคะ คุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะไพ่อยากจะบอกอย่างนี้นะว่าสิ่งที่คุณคิดกังวล คุณไม่ต้องห่วงเลยนะ <laughs> มี10ดาบใต้สำรับอ่ะทุกคนดูสิแบบไพ่วันนี้ออกมา เป็นไปได้ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง ไกล นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ ขอล้างไพ่ใหม่แล้วกันนะ อันนี้คือเป็นสถานการณ์ของคุณที่คุณเจอตอนนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะดูว่าไพ่อยากจะ แนะนำอะไรไหมนะคะ เกี่ยวกับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ชีวิตของคุณ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ จะมี อะไร สองเหรียญ ไพ่อยากจะให้คุณปรับสมดุลนะคะ ตัวเอง สุขภาพนะ ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของตัวเอง ปรับ balance ตัวเองเนาะ แล้วก็โฟกัสนะคะ มีสมาธิ สติ ใครกันที่อาการแย่ <laughs> Nine of Pentacles รักตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ อยากจะให้คุณโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะ ต่อให้จะเป็นใครก็ตามที่อาจจะ ไม่สบายหรือต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ยิ่งเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณก็ยิ่งต้อง ทำตัวเองให้เข้มแข็งเนาะ ดูแลตัวเองมากขึ้นน่ะ เห็นไหม Temperance ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ King of Cup ไพ่จะบอกอะไรนะคะ King of Cup คืออะไรเอ่ย สามดาบ สามดาบ คืออะไรคะ จะมี คนเข้ามาช่วยเยียวยาหรอ <laughs> มีคนคนหนึ่งนะคะ เป็นห่วงคุณนะ กังวลกับเรื่องของคุณ มีคนที่เขารักคุณอยู่นะคะ คุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียว คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ ยังมีคนที่เขารักคุณมากๆ เป็นห่วงคุณมากๆอยู่นะคะ คนคนนี้ เขาเป็นใครคะ แปดไม้เท้าอาจจะเป็นคนทางไกล เป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะมีระยะทางระยะห่างหรือห่างกันอยู่ก็ได้นะตอนนี้ เจ็ดดาบ ห้า หรือเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยที่คุณเสียใจ เด็กถือเหรียญ Queen of Cup จะพูดอย่างไรดี ไพ่แนะนำ ทำไมคุณไพ่คุณแนะนำอย่างนี้คะ ไพ่บุคคลขึ้นมาแล้วก็เป็นไพ่แห่งความเครียด เป็นไพ่ของการสอดส่องมองดูของคนคนหนึ่งมาจากทางไกลนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นห่วงคุณนะ แล้วก็ อยากที่จะมาช่วยเหลือคุณ ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขารักคุณมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ แอบ ชอบคุณ แอบติดตามคุณก็ได้นะ เป็นคนคนหนึ่งที่เขาหวังดีกับคุณมากๆ คุณกับเขาอาจจะมีระยะทางระยะห่างนะคะ ที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือไม่มีโอกาสได้พบได้เจอกันก็ได้นะคะ หรือแม้แต่การสื่อสารระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีปัญหาน่ะ คนคนนี้เขาอาจจะ อยากจะช่วยเหลือคุณ แต่เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ พูดคุยกับคุณ เขาไม่กล้า เขากลัว เขากลัวคุณจะปฏิเสธ กลัวว่า คุณจะ ไม่รับเขา หรือว่า โกรธเขาอะไรอย่างนี้นะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ ฮะ คนคนนี้เขาเป็นใคร มีแนวโน้มว่าเป็นคน เก่าๆนะคะ มีไพ่สามดาบขึ้นมา คนที่มีประเด็นมีปัญหากับคุณหรือเปล่า ขอขยายสิ เขาเป็นใครคะ The Hermit Four of Pentacles ก็เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะ The Hermit อู้ The Devil ติดออกมา2ใบ 1ถ้วย Justice โอ้ คนนี้เขารักคุณนะ 1ดาบ ชัดเจน คนนี้ก็คือคนที่ จะบอกเป็นคนใหม่ก็ได้นะ เป็นคนที่เขาอาจจะแอบชอบคุณก็ได้ แอบคลั่งรักคุณ แต่ว่า คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ คนคนนี้รู้หรือไม่รู้ก็ได้อะ แต่ว่าเขาอะ รู้แต่ว่าเขา เป็นห่วงคุณละกันนะ อยากที่จะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยคุณ หรือเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือไพ่อาจจะอยากจะบอกอีกในหนึ่งว่า สถานการณ์หรือเรื่องราวใดก็ตามนะคะ ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ที่ทำให้คุณโศกเศร้าเสียใจ เป็นกังวลนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเยียวยารักษา ดูแลนะคะ คุณจะมี คนคนหนึ่งอะเข้ามาในชีวิตของคุณ เร็วๆนี้นะคะ หมายเลข 95 หรือ 11 เนี่ยแหละ เร็วๆนี้แหละ โชคชะตาจะนำพาคนคนหนึ่ง เข้ามาในชีวิตของคุณ นี่แหละคือสิ่ง ที่ อาจจะเป็นหัวข้อของ วันนี้ก็ได้นะ สถานการณ์ที่คุณเจอนะ ถ้าใครที่อยู่ในช่วงเวลาที่โศกเศร้าเสียใจ ได้รับรู้เรื่องราวข่าวคราวที่ไม่ดีมาอะไรแบบเนี้ย จะมีคน เข้ามาช่วยคุณนะคะ มา เดี๋ยวมาขอขยายเพิ่มเติมด้วยไพ่สำหรับนี้นะ ที่จริงเรามีไพ่ข้อความมาใหม่ แล้วก็อยากจะมาลองด้วยนะคะ นี่ ไพ่จะแนะนำหรือบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณเจออีกคะ Trust นะคะ เชื่อมั่น จงไว้วางใจ ให้โชคชะตาพรหมลิขิตนะคะ นำทาง หรือไว้วางใจในคำแนะนำนี้นะคะ เชื่อได้นะ แล้วก็พยายามปกป้องหัวใจของคุณนะ อย่าให้ใครมาทำร้ายได้นะคะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอ้ Divine Timing นะ ได้เวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะเนี่ย คล้ายๆกับไพ่ The Wheel of Fortune เลยนะ ไว้วางใจใน Destiny สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะนำพาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดี ความรักที่ดีๆ คนรักที่ดีๆ มาหาคุณแล้ว อุ๊ย นี่คืออะไร Together ร่วมด้วยช่วยกัน ใช่เลย สิ่งที่ไพ่จะบอก ค้นหาความสุขจากความสุขง่ายๆ เพียงแค่ได้อยู่ร่วมกัน คุณจะได้มีคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว เดี๋ยวขออีก2ใบนะคะ คนโสดก็จะเจอคู่ที่ดีนะคะ Long distance ความรักที่มีระยะทางระยะห่าง คนคนนี้ค่ะจะเป็นคนทางไกลจากคุณจริงๆ ถ้าคุณยังไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนะคะ คนคนนี้ก็มีแนวโน้มได้ว่าเขาจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณในเร็วๆนี้ คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ อันนี้ติดออกมา2ใบเลย ความรักเกิดขึ้นอย่างเร็ว แต่ว่าปล่อยให้ตัวเอง แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองสูญเสีย อุ๊ย มันจะเป็นความรักที่รวดเร็วมากๆนะคะ Feeling first พยายามเป็นตัวของตัวเองนะคะ พยายาม คือไพ่เขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะคะ โดยที่คุณยังไม่ทันตั้งตัว ตั้งรับดีๆนะคะ พยายามรักษาความเป็นตัวของคุณเองเอาไว้นะ สตินะคะ สติ เดี๋ยวจะมาดูไพ่ข้อความอีกสำรับหนึ่งนะคะ อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณที่ได้เจอนี้นะไพ่สำหรับนี้นะคะ เป็นไพ่ข้อความนะ อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ ถ้าใครนะคะ ที่ไม่ได้มีประเด็นมีปัญหากับใคร คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนใหม่ๆนะ คุณอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขา หรือเขาอาจจะยังไม่เคยเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้จักคุณแล้วอะพลังงานอะ มาดูซิ เขาอยากจะบอกอะไรคุณ คนคนนี้นะ ไพ่ใบแรก อ๋อ Third Party มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ขัดขวางไม่ให้เราได้อยู่ด้วยกันนะ <laughs> อะไรกัน มีแนวโน้มว่าเป็นคนเก่า Commitment I wish you to be a part of my Commitment แต่การกลับมาของเขาคราวนี้ มันจะเป็น commitment ที่ชัดเจนนะคะ เขาเลือกแล้ว เขาตัดสินใจแล้วนะ คนคนนี้ว่าเขาจะ จริงจังกับคุณนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณ ถ้าอยากบอกอะไรอีก ขาดหาย เขารู้สึก I feel like a part of me is missing with เขาบอกว่าเขา รู้สึกว่ามีบางส่วนขาดหายไปในชีวิตของเขาเมื่อไม่มีคุณนะคะ เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนั่นแหละ Connection I wish to call you เขาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ เขาอยากได้ยินเสียงคุณอีกครั้ง เขาอยากพบอยากเจอกับคุณ Self Love ฉันยังพยายามที่จะรักษา ถ้าคนคนนี้นะคะ เป็นคนเก่าๆที่เคยผ่านมาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ เป็นคนที่ คุณยังไม่ลืมเขานะ คุณยังไม่ลืมเขา ถ้าใครที่อาจจะ มีปัญหาในความสัมพันธ์ความรักที่ผ่านมานะคะ เลิกลากับใครบางคนมา จบความสัมพันธ์กับใครบางคนมา แล้วก็ยังไม่ลืมเขา ยังรักเขาอยู่ คนคนนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะกลับมา เพราะว่า เขารักคุณจริงๆแหละ คนคนนี้ แล้วที่ผ่านมาจะมีอุปสรรคปัญหานะ ระหว่างคุณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของบุคคลที่3ที่แบบร้ายแรงก็ได้นะคะ จะเป็นบุคคลที่3อย่างอื่นก็ได้นะ สถานการณ์สังคมผู้คนรอบข้างอะไรแบบนี้ ญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่ระยะทางก็ได้นะ ที่เป็นปัญหากับคุณ ที่อาจจะทำให้เขาตอนนั้นลังเลเนาะที่จะ ไปต่อกับคุณ นะอาจจะมี การห่างหายกันไปคนคนนี้จะกลับมาแต่ถ้าใครที่ไม่มี เลยไม่มีใครที่ อยู่ในใจโสดสนิทอะไรแบบนี้ไม่ได้รอใครคุณก็จะเจอคนที่ เขา มาจากทางไกลนะคะมีระยะทางมีระยะห่างจากคุณน่ะ แต่ว่ามัน เนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นเหมือนคนเก่าๆอะ <laughs> จะอ่านไปแบบใหม่ไม่ได้เลยนะคะบางคนอาจจะเป็น คนที่คุณอาจจะเคยรู้จักก็ได้นะ ที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันร้ายแรงหรอก นะคะเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นอาจจะไม่พร้อมกันทั้งคู่แบบนี้ก็ได้นะ คนคนนี้ เขาจะกลับมา แบบที่คุณก็จะตกใจด้วยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แรนดอมนี้ไม่มีอะไรมากมายนะแค่อยากจะ มาเปิดไพ่ดู ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรบอกอะไร ก็เป็นไปได้สถานการณ์นะคะว่าอาจจะเป็นคนเก่าหรือแม้แต่เป็น ญาติก็ได้นะคะเป็น คนที่ เคยรู้จักกันมาก่อนกับคนคนนี้บางคนเนี่ยจะไม่ใช่ เคยเป็นคนรักคู่รักอะไรกันก่อนนะคะแต่อาจจะเป็นสถานะอื่น คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้นะคะหรือเขาจะมามีผลอิทธิพล ในการช่วยเหลือคุณออกจากอุปสรรคปัญหานะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> บ๊ายบาย